สวัสดีชาวเพจครับวันนี้มารีวิวเจ้าขาว Super Cub คันขาวคันนี้นะครับทำเป็นสเปคห้าสิบเจ็ดชักสามกล่อง remap นะครับดู อันนี้ก็ติดเครื่องครั้งแรกนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ ติดเครื่อง run-in ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย รื้อเช็คอีกทีหนึ่งครับสเปคก็คือห้าเจ็ดชักสามเป็นก้านเดิมอยู่นะครับใช้สลักยืดนะครับ ชุดเริ่มต้นงบประหยัดหน่อยนะครับขี่สนุกนะครับเน้นขี่มันครับใช้กล่องเดิม remap ครับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวสักพักจะเรารื้อดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตรวจเช็คว่า มีอะไรชนไหมวาล์วชนไหมนะครับลูกสูบเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านี่ลองฟังเสียงดูก่อน โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปรื้อกันครับนะครับนี่ก็ฟังเสียงไปเรื่อยๆ นะครับรื้อดูนะครับรื้อเช็คดู เบ้าฝาสีเป็นไง run-in ขี่ มานิดนึงละนะครับเพื่อที่จะรื้อเช็คดูความเรียบร้อยก่อนที่จะซัดกันนี่ โอเคฝารอยลูกไม่มีอะไรชน วาล์วไม่ชนละพอเราเซตก่อนอยู่แล้วแหละเซตไปเบื้องเอ่อเซตละเอียดแหละก่อนที่จะติดเครื่องนะครับทีนี้พอติดเครื่องจริงแล้วมันจะเป็นยังไงก็ รื้ออีกรอบหนึ่งเนี่ยครับหรือรอบนี้เราก็ดูแล้วไม่มีอะไรผิดปกติ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดเครื่อง test อีกรอบเดี๋ยวประกอบก่อนครับผม อ่ะ ดูสเปคอันนี้กันนี่ครับ เรือนนะครับ ขนาดสามสิบเป็นเรือนแท้แล้วก็หุ้มปากนะครับแบบรถแข่งที่ผมใช้นะครับ ที่ใช้ที่สาเหตุที่ใช้เรือนนี้เพราะว่าเออมันได้ของแท้แน่นอนนะมันชัวร์นะครับระบบมันเป็นแท้ก็โอเคครับแล้วดูหมกดีนะครับถ้าไปใส่เรือน ซี บี เดี๋ยวมันดูไม่หมก <laughs> นะครับนี่แต่ท่อท่อลูกค้าใส่มาอยู่แล้วนะครับ อ่าเป็นสเปคอ่าห้าสิบเจ็ดชักสามนะครับสำหรับเจ้า Super Cub นะครับผมวาล์วก็เป็นวาล์วโตละนะครับวาล์วยี่สิบแปดนะครับผม โอเค กล่อง remap ครับกล่อง remap ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมส่งงานนะครับผมเดี๋ยวลองติดเครื่องดูอีกที เสียงก็โอเคเลย นะครับ แหมเลขติดมือดีโอเคก็ประมาณนี้ครับ